สวัสดีค่ะป้าแมวพาฟิตวันนี้มาพาฟิตกันอีกแล้วค่ะเนาะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมื้อเช้าสำคัญยังไงเนาะทำไมต้องกินมื้อเช้าอืมเนาะกินหรือไม่กินแตกต่างกันยังไงเนาะ ก่อนไปฟังช่วยกดหัวใจกดติดตามเนาะถ้าใครยังไม่ติดตามหรือว่า ช่วยกดแชร์กด repost ถ้ากลัวจำไม่ได้เนาะอืม อันแรกเลยก็คือ ถ้าเรากินมื้อเช้ามันก็จะช่วยเผาเพิ่มการเผาผลาญไขมัน แล้วก็เป็นการลดความเสี่ยงการเป็นโรคต่างๆเช่นความดันเบาหวานหัวใจหรือว่าจะโรคหลอดเลือดหลอดเลือดตีบ ถ้าเราไม่กินมื้อเช้าเราก็จะเป็นโรคพวกนี้แหละอืมเนาะ จะเสี่ยงโรคต่างๆเนาะก็อยากให้ทุกคนไปทานมื้อเช้ากันนะคะแล้วก็มื้อเช้าที่สำคัญก็คือต้องเป็นมื้อเช้าที่สารอาหารครบอืมแล้วก็ต้องกินให้เยอะนะมื้อเช้าเป็นมื้อ อย่างที่เขาบอกว่า มื้อเช้าให้กินแบบราชา แต่ว่ามื้อเย็นให้กินแบบยาจกเออเนาะมื้อเช้าสำคัญไปกินมื้อเช้ากันนะคะหากเพื่อนๆคนไหน อยากลดน้ำหนักเนาะให้พิมพ์อายุน้ำหนักส่วนสูงมานะคะเดี๋ยวเรามาคุยกัน